คุณจะได้ความสมบูรณ์แบบ บางคนจะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะคนที่มีความกตัญญูนะคะ ต่อคุณแม่ ต่อบุพการี คุณจะได้รับความประสบความสำเร็จ บางคนอยากมีลูกนะคะ อยากแต่งงาน อยากมีครอบครัว คุณจะได้นะคะ อะไรที่มันเป็นความลับที่คุณรู้สึกว่าอยากรู้ความจริง คุณจะได้รู้นะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ จะกำออกไปจากชีวิตของคุณ สถานะที่มันคลุมเครือ หรือมันเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่ ไม่ถูกต้องนะคะ คุณจะได้รับความถูกต้อง หรือถ้าอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะค่ะ ให้คุณถอยออกมา คุณทำให้มันถูกต้องซะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ คุณจะมีเซนส์แรงมากๆนะคะ ช่วงนี้หรือคุณจะมีความสามารถพิเศษ ท่านอาจจะประทานพรความสามารถพิเศษ หรือคุณอาจจะได้รับความสามารถพิเศษอะไรบางอย่าง บางคนเนาะ อ่านไพ่ได้ บางคนเป็นหมอดู บางคนอ่านใจคนอื่นได้ บางคนมีเซนส์แม่นนะคะ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ มีเสน่ห์เฉพาะตัวไปไหนใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครสนใจ ใครเห็นใครให้ความช่วยเหลือนะคะ เขาบอกว่าอย่าคิดมากนะคะ อย่าคิดมาก อะไรที่มันเป็นความคิดลบล้างมันซะ คุณจะได้รับพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ อะไรที่มันไม่ดี เช่น คุณไสยมนต์ดำนะคะ ระมัดระวังนะคะ แต่ถ้าคุณคิดดีทำดีนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ เชื่อในความดี ก็จะไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ช่วงนี้คุณจะฝันแม่นนะคะ ฝันแม่นมากๆนะคะ ท่านเองก็จะปกป้องนะคะ คุ้มครองคุณด้วย คุณเองอาจจะมีกรรมเก่า อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ซึ่งตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่จังหวะที่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย อาจจะกำลังทำงานหรืออาจจะแบบว่า คุณอาจจะมีความทุกข์นะคะ หรือมีความเครียด มีความกังวลใจ แต่เขาบอกว่าคุณทำบุญนะคะ แล้วก็ทำความดีไป นะคะ แล้วความดีอะค่ะ มันจะช่วยนะคะทำให้ เรื่องที่คุณจะเจอเนี่ย จากร้ายเนี่ย มันจะกลายเป็นดี หรือจากที่มันแรงมันจะกลายเป็นเบาลงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พระแม่เองก็คุ้มครองคุณอยู่ พรต่างๆที่คุณขอนะคะ ท่านก็จะประทานให้นะ บางคนน่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ แต่ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันกำลังจะดีขึ้น บางคนน่ะมีเกณฑ์ในการเจ็บป่วยนะคะ แต่หลังจากเจ็บป่วยแล้วเนี่ยคุณจะดีนะคะ มันเหมือนเป็นการจุดเริ่มจุดจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่าง บางคนเนี่ยจบเลิกลากับคนรัก ออกจากงานย้ายที่อยู่ คุณจะได้เจออะไรที่มันดีหลังจากนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะ โดยเฉพาะแล้วก็ดูแลสุขภาพของคนในบ้าน โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม ทำคิดดีทำดีได้ดีนะคะ ได้รับความถูกต้องคดีความอาจจะจบลงนะ ที่มันยืดเยื้อ บางคนมีคดีความนะคะ ยืดเยื้อกันมา อาจจะจบลง บางคนกำลังตัดสินใจแต่งงาน บางคนกำลังตัดสินใจจบชีวิตคู่เพื่อไปเริ่ม ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ บางคนกำลังจะกู้เงินซื้อบ้าน กู้เงินสร้างอนาคตก็มีโอกาสที่จะได้ หรือบางคนมีคดีความอะค่ะ จัดการให้เรียบร้อยนะคะ หรือคดีความที่มันเนิ่นนานมันจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ จากที่เราเห็นนะ